Enemy has been defeated. You have defeated an enemy. An ally has been defeated. An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
สวัสดีครับ ตอนนี้คุณก็อยู่กับผมนะครับ ช่อง Chester Channel นะครับวันนี้ผมจะมาสอนเล่นตัวของทาชิในการใช้ spell ปิดป้อมกันครับ ก็สำหรับทาชินะ สามารถเลือกใช้ spell ได้สองแบบนะ เป็นปิดป้อมหรือว่าเป็น flicker ก็ได้นะ อันนี้ก็แล้วแต่เรานะว่าเราชอบอันไหนมากกว่า ก็สำหรับ flicker นะ ก็อาจจะทำให้เราเอาตัวรอดได้บางจังหวะนะ เพราะว่ามันค่อนข้างจะพิ้วนะ สามารถเอาไปฆ่าหรือเอาไปหนีก็ได้นะ ส่วนถ้าเป็นปิดป้อมแบบนี้เนี่ย ผมก็ต้องเล่นกับป้อมบ่อยๆนะ พยายามได้ป้อมเขาหรือว่าเอามากันป้อมตัวเองนะ ก็จะค่อนข้างชัวร์นะในการที่เราจะได้ป้อมไม่แน่ ก็แล้วแต่ความถนัดนะในของเรื่องนี้ แต่ตอนนี้ผมจะใช้ไม่ปิดป้อมให้ดูก่อนนะ เหมือนเขาจะไปเอาเลสเรานะ ต้องไปเช็คก่อน หนูไม่ได้เอานะ โอเครีบไปนู่น เขาไม่ได้มาแล้ว โอเคงั้นดึงดึงป้อมออกก็พอแล้ว อุ้ยโหอะไรโดนปิดไฟโดนปิดเยอะ โอ้โหมีอิลูเมียก็ไปเนี่ยเพื่อน เฮ้ยเพื่อนยังลำอีกเหรอ โอ้โหของจริงว่ะ นี่ไม่ช่วยเพื่อนนะ โอ้โห เฮ้ยรอดรอดรอดหนีไฟรอด โอเค เรามาช่วยแค่นี้พอนะ ทีนี้ผมพยายามกักอิลูเมียให้เขากลับเลนช้านะ จะได้ไม่ตามไม่ได้ตังค์ โอ้แหวนก็ลึกแหวนก็ลึกจัด เดี๋ยวผมกดดันเขาก่อนนะโอเคซีสองไปตีครบสามแตกซีสอง ถ้าหนึ่งแวะชัด เจ็บเจ็บอิลูเมียก็เจ็บเอาเรื่องอยู่นะ โอ้โหแวนแวนลึกเกินเพื่อนลึกเกินไปดีมากฝากด้วยเพื่อนเอามัน เรียบร้อยอะ แวนเขากดดันเยอะเกินนะเอาเยอะเกิน นี่เดี๋ยวผมเดินไปช่วยบนนะเราก็เล่นคู่กับ mage เข้าไว้นะถ้าเป็นโรมมิ่ง เคลียร์ creep ก่อนนะช่วยเขาเคลียร์เลย จะรีบกลับมากลางเรานะ ฆ่าเลยเพื่อนโอเคกลับไปกลางเหรอ เคียนเขารออยู่เออขวานะอย่างนี้อาจจะเล่นได้นะ โอ้โหเคียนฟันตายเป็นทีอะโอ้โหโดนสวนไหมอย่างดีนะไม่โดน skill เขา เฮ้ยเหมือนเขาจะไปเล่นบนนะ ตอนแรกผมนึกว่าเขาจะเอามังกรเล็กเขาไม่เอานะเขาจะฆ่าเลยนะ อย่างนี้เราก็ตั้งตามเพื่อนไปนะถ้าเพื่อนเราจะเล่นด้านบนเราต้องเอาด้านบน เฮ้ยโอ้โหเขามาเยอะเขามาเยอะเพื่อนระวัง โอ้โหเจ็บมากเจ็บจัดโอ้โหผมคายสองก็แตกนะเดี๋ยวผมใช้ท่าสองนะเก็บอีกสองด้านนะเห็นปะ เวลาใช้ท่าสองเนี่ยให้เราเล็งเอ่อเก็บสองด้านทีทีเดียวนะ โอ้เขาตามอยู่นะเนี่ยผมไม่ดีนะเพื่อนอย่างนี้ไม่ดีนะ ผมตีสวนนะโอ้โห skill ผิดทางเดี๋ยวไม่เป็นไรได้อยู่เรียบร้อย เริ่มมี ulti เนี่ย ulti ใส่แล้วแล้วก็ปิดป้อมนะเนี่ยเอาปิดป้อมไปได้อะเรียบร้อยสบายป้อมมายิงอย่างนี้เรียบร้อยเรียบร้อย เฮ้ยใจเย็นโอ้โหป้อมกลับมายิงแล้วโอ้โหนี่ไม่น่ารอดนะแต่แต่ค่อนข้างคุ้มนะเอาโรมมิ่งแลกป่าเขา ยังไงแล้วก็คุ้มนะ นี่เดี๋ยวผมกลับมาช่วยเลนกลางต่อนะ ผมพยายามที่จะพาเลนกลางเขาเติมเติมต่อนะโอ้ยโหเหมือนระบบเขาลึกนะเนี่ยลึกกันเนี่ยเพื่อน อาจจะได้นะ เคลียร์ได้ต่อเลือดไปนิดนึงอะ ก็ยังดีนะทำให้เขาเจ็บ เขาอาจจะต้องรีนะ โอเคนี้เราได้มังกรนะเปิดมังกรแล้วเล่นทาชิอะ เราไม่ต้องกลัวเรื่องมังกรนะเราพยายามเปิดไปเลยอะ ไม่ซื้อสองไปอะแต่โอ้ยโหตีไม่ได้แล้วว่ะนี่ต้องช้าแล้วโอเคต่อเรื่องเขาก็พอนะ เขาค่อนข้างเจ็บนะเนี่ยทาชิเป็นตัวที่เป็นโรมมิ่งที่ค่อนข้างมี damage เยอะเอาเรื่องเลยนะ โอ้โหแล้วบนเอากระยาหนักเนี่ยแบบนี้ต้องไปช่วยเพื่อนนะถ้าเราไม่ไปช่วยเพื่อนนี่เพื่อนเพื่อนตัวกดฟรีอาจจะโดนได้เลยนะเนี่ย เราไปช่วยนะที่สองไปก่อนนะถือหนึ่งนะ slow ไปเรื่อยเอาอย่างนี้ได้เนี่ย ulti ใส่เลยแล้วกันเรียบร้อยอืมหาท่าหนึ่งไปโอ้โหลาก่อนเพื่อนเรียบร้อย โอ้โหโคตรแรงนะท่าหนึ่งทาชิ ทีนี้ carry เราก็มีพื้นที่ฟาร์มนะเนี่ยเราต้องพยายาม มาหาพื้นที่ฟาร์มให้ carry นะถ้าเราเลือกคุมโซนกลางนะ เราก็เคลียร์ตัวเล็กตัวน้อยไปในการตัดเงิน jungle เขาไว้นะอุ้ยเล็กเล็กเขาอยู่นะอันนี้เอาเล็กได้นะ แวนจะมาผม skill ไล่เขาไปนะโอเคดีมากพกไล่เขา แบบนี้แวนต้องกลับนะนี้เราก็จะเอาได้นะ ตี buff เลยเพื่อนตี buff เลยเพื่อนโทนโทนเอาเปล่าสนใจไหมเพื่อนเฮ้ยโอ้ยเมียมา เนี่ยถ้าได้ต้องรีบออกนะ โอเคไปเพื่อนโหเพื่อนใจเย็นพอกัน โหวันเดอร์เขาเอาแต่โทนเลยนะ ผมมีล้างนะผมมีล้างโอเคกดล้างให้เพื่อนนะเรียบร้อย เดี๋ยวไปอะโอ้ยอย่างนี้ได้เนี่ยชาร์จท่าหนึ่งไว้เรียบร้อยอะ skill สองให้ต่อปิดป้อมไปอะโหไล่ตีแวนยังไงเอ้ยเดี๋ยวป้อมยิงอยู่เลยเอ้ยไม่ใช่แล้วเดี๋ยวผมกดปิดไปแล้วไม่ใช่เหรอ โอ้โห เหมือนเหมือนมันจะปิดป้อมสองไม่ได้นะถ้าเราป้อมแรกยังไม่แตกเนี่ยจะไม่ให้ปิดป้อมในนะ อันนี้ผมก็เพิ่งรู้นะผมเพิ่งเคยเอาปิดป้อมมาลองใช้ปิดแบบนี้ครั้งแรก ก็อย่างว่าถ้าถ้าปิดได้มันอาจจะโกงเกินก็ได้นะ แต่ป้อมยังไม่แตกเลยแล้วเขาเข้าไปได้ถึงถึงป้อมสองแหละ อย่างนี้เราก็ปิดป้อมสองสองป้อมพร้อมกันไม่ได้ดิแบบป้อมป้อมป้อมนอกสุดแล้วก็ป้อมกลางอะ ก็อย่างว่าแหละเดี๋ยวโกงเกิน เรามาช่วยเพื่อนเคลียร์กลางนะกลับมาเคลียร์กลาง ต่อเรียน่ามาเติมมายังไงอะเรียน่าซิลโอ้โหเรียบร้อยอะคิมหมด เราก็เดินเติมบนต่อนะโอ้โหแวนแวนลึกจัดแวนลึกเกินโอ้ยอย่างนี้แวนต้องโดนสักทีเนี่ยลึกเกินไปแล้วเพื่อน ลึกไปไหนเนี่ยเนี่ยเอาโหแวนเขาต่อผมฟรีอะ skill ไม่โดนแวนเขาเอาเยอะจัด เดี๋ยวมีเดียน่าให้เดียน่าอ๋อในมังกรเกิดนะมังกรเกิดแล้วก็ตีไปนะ เนี่ยแต่ครบเราก็เล่นได้นะโอ้คีร่าก็อยู่นะต้องระวังนะ ซีหนึ่งไว้ซีสองโอ้โหเจ็บมากนะอย่างนี้ฟันดิเมียผมเอาดิเมียได้เนี่ยเรียบร้อยตายอะ ตีไปนะตีไปนะท่าหนึ่งสองแล้วก็ท่าหนึ่งช้าทีโอ้โหท่าหนึ่งผิดทางโอ้โหจบแล้วโอ้โห อดเลยอยากเฮ้ยโอ้โหโอ้ชิบหายแล้วอันนี้เยอะ skill หนึ่งแล้วนะโอ้ยเดินใต้กดล้างก่อนโอเค skill สองออกโอ้โหได้ร่างกลับมาแล้วขาดด้านเดียวขาดด้านเดียวขาดด้านโอ้โหไม่ทัน โดนเคียท่าหนึ่งนะตำแหน่งเปลี่ยนเลยอดเลย โอ้ยเพื่อนได้เนี่ยโอ้โหสวยสวยโอเคอย่างนี้ก็โอเคนะ คุ้มอยู่คุ้มอยู่ เพื่อนเขามาเติมสวยนะ อันนี้ผมก็มาช่วยเพื่อนหน้าบนนะ เพื่อนเขาอยู่กันเยอะนะ เพื่อนจะเอาเวเลสนะ แต่เลสเขาไปนะ อันนี้ผมจะพาเลียน่ามากลับมากลางนะ แต่เหมือนเขาไม่มานะ เขาจะ เล่นบนต่อ นี่ผมพลาดนะ ที่ต้องไปรอบนเลย ถ้าเพื่อนไม่คิดจะเล่นแบบนี้ โอเค เดี๋ยวผมไปเติมบนแล้วให้คิวเลนรับ wave กลางไปนะ โอ้ที่ผมมาไม่ทันนะ ผมมาปิดป้อมน่าจะเอาเขาได้เลยนะ โอ้นี่พลาดไปนิดนึง ไม่เป็นไรเราก็ ตัดคลิปป่าเข้าไปนะ ให้ jungle เขาจนๆหน่อย โอเค อันนี้ก็พาเพื่อนไปเล่นกลางต่อนะ เล่นบนเล่นบนไม่ได้แล้ว เนี่ยเพื่อนก็พยายามตัด wave ตัด creep เล็กทั้งหมดนะ เพื่อให้เงินเราห่างนะ และ carry จะได้รวยด้วยแบบนี้ อันนี้ผมมีปิดป้อมนะ โอเคผมปิดไปเลยนะ เนี่ยเราจะได้ป้อมกลางฟรีนะ spell ปิดป้อมถือว่าเป็น spell ที่เอาป้อมง่ายมากนะ เนี่ยถ้าผมไม่ปิดป้อมนี่ป้อมไม่น่าแตกนะ
Your team has destroyed a tower.
อุ้ยเหมือนแววเขาป้อมบนเราด้วยอย่างนี้เราขึ้นไปฆ่าเขานะเขาลึกมากเลยนะ
Your tower has been destroyed.
นี่เราอาจจะได้เนี่ย โอ้โหเขาปรับไปลึกแล้วนะ เฮ้ยเพื่อนเราจะต่อนะเพื่อนเราจะต่ออย่างนี้เขาไปซ้อนนะเมื่อกี้ที่ร้องเอ็งเรียบร้อยอะ ตายเพื่อนนะ ที่ผมไม่ช่วยอะเขาอาจจะรอดด้วยนะ แต่ไม่เป็นไรอะเราก็ทำไปก่อนเพื่อความชัวร์ เฮ้ยโอ้โหเอาคีล่ามาไงเนี่ย <laughs> มาไงเพื่อน เกือบหายจริงไม่ได้มองนะ เห็นอีกทีผมก็เกือบตายเลยรีบกดโหดูว่าเขาจะนึกว่าฟิกเกอร์โดนดาวกระจายโดนนะ กดล้างมาแล้ว เดี๋ยวกลับบ้านมาก่อนนะ เฮ้ยโอ้โหเกินป่วนเกินเฮ้ยเดี๋ยวผมรอเขาเดี๋ยวผมรอเขาเคลียร์ละมาเรียบร้อยอ่ะกิวหนึ่งกิวสองออกนะ slow เขาไปหน่อยนิดนึงนะแต่เขาค่อนข้างเจ็บนะ แต่อันนี้ผมยังไม่ได้ลองใช้ปิดป้อมในการปิดป้อมตัวเองนะ มันไม่ค่อยมีจังหวะดิที่มีจังหวะป้อมบนที่เราโดนตีนะแต่ว่าผมไปไม่ทันนะผมปิดป้อมกลางไปด้วย
An enemy has been defeated.
โอ้โหเพื่อนเราสวยเนี่ย ห้าคีล่าไปแล้ว เราก็เคลียร์กลางนะโอ้ยไม่ไม่ไม่เหมือนเขามาคิวต่อเขาไปก่อนนะ ของรอเลี้ยหน้ามาเอานะแต่เขาไม่มาเอานะผมตามเพื่อนไปซ้อนเดี๋ยว เนี่ยเราก็พยายามไปซ้อนเพื่อนตลอดนะโอ้โหโดนแวนนะเคเพื่อนถอยแล้วเราก็ถอยนะ เนี่ยพยายามเล่นตามเพื่อนเขาไว้นะจับโรมิง อันนี้ผมมาด้านล่างนะเพราะโทรอยู่ล่างนะแล้วผมจะรอปิดป้อมเขาด้วยถึงจะได้ป้อมเขา แต่ที่เขามากากันเยอะนะน่ายากนะ เราต้องต่อเรือเขาก่อนนะเนี่ยเอาไปเลยโหสวยเพื่อน เลียหน้าตันโทนยิงหายนะ โอเคอย่างนี้เราได้ได้ป้อมนะผมไม่ปิดป้อมด้วยอย่างนี้ได้เอาสบายอะ โอเคปิดป้อมอะเดินเข้าไปแล้วโอ้โหโคตรโคตรโกงอะเฮ้ยเหมือนคีร่ามาโอ้ไม่ได้แล้วตอนแรกนึกจะได้จะได้ป้อมนะแต่คีร่ามาโอเคเขาตีแต่แล้วก็ชาร์จดาบไปอะฟันไปอุ้ยโอ้โหเพื่อนเราโดนมันตีไปแล้วตีอะเรียบร้อยมันเดินตายโอ้โหคีร่าไปแล้ว เดี๋ยวช่วยเลี้ยหน้าก่อนเฮ้ยโอ้โหสวยเพื่อน เฮ้ยอลิก็มาว่ะมาเยอะเกิน แบบนี้จะได้ป้อมเขานะ เพราะเขาคีร่าเขาก็เจ็บนะ โอ้อิลูเมียโอ้ เพื่อนเราหายเลย ไม่น่าเลยเพื่อนได้กลับบ้าน เดี๋ยวผมดันให้แล้วกัน แต่ไม่มีใครดันแล้วดันเองแล้วกัน
Your team has
โอ้ฟอร์เรนจะโชว์เพื่อน ไหวจริงเหรอเพื่อนไม่ไหวมั้งแบบนี้ โอ้โหฟอร์เรนโอ้โหเรียบร้อยเก็บไปหนึ่งอะโอ้โหสวยจัด เคลียร์เขาจะไปดักหุ้มนะ ให้เขาดักแล้ว เดี๋ยวเราเคลียร์เว็บกลางนะเราเพื่อน เราพยายามอย่าเคลียร์คนเดียวนะถ้ามีเพื่อนมาก็พยายามให้เพื่อนได้ตังค์ด้วยนะถ้าเป็นรับโรมมิ่งนะ นี่ผมจะมีปิดป้อมนะเราได้ได้นะเดี๋ยวผมกดปิดป้อมนะเรียบร้อยอะเราได้ได้ละ ชิวไอ้นะยืนแช่เลยอะไม่เป็นไรอะ โอ้ยโอ้ยโหผมขายด้านเดียวเนี่ยโอเคเขาดักแล้วเนี่ยโอเคได้ได้อย่างนี้ได้ เขียนเอาเปล่าโอ้เฮ้ยแวนเจ็บจัดแวนเจ็บจริงเฮ้ยยังไงเพื่อนเลี้ยงได้เฮ้ยโอ้โหอย่างนี้ได้โอ้โหวันเดอร์วันเดอร์เกี่ยวเข้ามาเฮ้ยเขาปิดป้อมไหมเนี่ยต้องระวังเนี่ยโอ้โหแรงอยู่ ช้าใส่ไอรีอีกหนึ่งทีฮะเรียบร้อยอะ โอ้ยพอแล้วตัวผมสู้ไอรียากนะ ไอรีเขาได้ตีได้ตีเดี๋ยวผมก็ตายแล้ว ต้องลองเวลาเจอไอรีไปด้วย อืมแบบนี้เขาเอ้ยเพื่อนเรามาอยู่โอเคอย่างนี้ได้ได้ผมมันตีไปแล้วฟันไหม หายไปเนี่ยเอ้ยเรียบร้อยฮะโอ้เคียนก็อย่างแรงนะ ตอนนี้เราเคลียร์เราเกิดมากแล้วนะถ้าฟันใครก็น่าจะร่วงหมด อันนี้เราเหลือแค่ตี dark แล้วเราก็ได้เก็บป้อม barrack ได้แล้วนะ เนี่ยเพื่อเราไปเอา dark แหละโอเคอย่างนี้สวยอย่างนี้คือเพื่อเราเป็นงานอยู่นะ เราก็ไปตี dark แล้วเปิด dark เลยคิวสองปุ๊บคิวหนึ่ง แล้วก็ตีครบด้านนะโอเคครบด้านแล้วแล้วตีไว้เก็บแตกไปแล้ว แล้วก็ชาร์จใส่ dark หนึ่งทีเรียบร้อย dark ไป โอ้ยอย่างนี้เอาได้เนี่ยเคนเราพุ่งขึ้นไปด้วยยังต้องเล่นนะต้องเล่นนะ โอเคแบนตายนะเคครบแตกแล้วก็ชาร์จหนึ่งทีอะ เคเขาจะตายนะสไลด์ไปปุ๊บก่อนแต่ปิดป้อมแล้วเรากด ulti เคฟันอิลูเมียอิลูเมียตายเพื่อน โอ้ยผมไม่ตายเฮ้ยแย่แล้วโอ้โหหมดล้างกับทุกอย่างนะ ยี่ผมกดทุกอย่างนะกดปล่อยมังกรไปเลยโอ้โห โอ้ยหยาบแล้วมังกรตายฟรีโอ้โหอย่างเดียวเลยไม่ผมนึกว่าตายนะถ้าตายผมไม่ได้ปล่อยมังกรแล้วเนี่ยแต่ว่าไม่ตายเฉย อย่างว่าท่าหนึ่งมันลด damage เยอะเกินทาชิ โอ้ยของเขาตายไปสามนะอย่างนี้สบายแล้ว ผมว่าเราจบได้นะถ้าเราเล่นดีๆอ่ะเพราะเรามีสี่เขามีสองเอง งานป้อมไปแล้วโทรเรายิงแล้วเอ้าเรียบร้อยแล้วยูเมียตายแล้วเหลือแค่ไอรีแล้วตีไปแล้วโอ้โหแวนเกิดแวนเกิด เพื่อนโอ้โหแต่แวนโอ้โหโห เรียบร้อยฮะคอร์เบอร์แล้วโอ้โห ครับสำหรับผมนะในความคิดผมนะ เซอร์วิสป้อมมันก็ดีนะ แต่แต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับ ความชอบส่วนบุคคลนะ เพราะ spell ปิดป้อมเนี่ยมันจะเอาไว้แบบเล่นกับทีมนะทีมเราต้องแบบคอดีๆนะ เพราะจะได้แบบปิดป้อมแล้วให้เพื่อนไปได้นะบางทีเพื่อนเขาไม่รู้นะเราปิดป้อมไว้เพื่อนเขาก็ไม่เข้านะเพราะกลัวป้อมนะ แต่ถ้าเกิดเราใช้ปิดป้อมมาเนี่ยแล้วเพื่อนแบบรู้งานด้วยเนี่ยคือมันจะเป็นอะไรที่ดีมากนะถือเป็น spell ที่โกง spell หนึ่งนะ ครับสำหรับวันนี้ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างด้วยนะครับอยากให้ผมเล่นฮีโร่ตัวอะไรวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับขอบคุณทุกคนครับ